สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันพุธนะครับที่ 19นะครับกรกฎาคมนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันแรงนะฮะ เพราะว่ามีทั้งดาวอาทิตย์ดาวจันทร์นะครับดาวพุธดาวพระเกตุนะครับดาวสำคัญทั้งเลยนะฮะโคจรอยู่ในเรือนภพ ก็เรียกว่าพันธุนะฮะของบ้านเมืองนะครับรวมถึงมีทั้งดาวพฤหัสกับดาวราหูโคจรทับดวงเมืองครับไม่ธรรมดาครับวันนี้มันมีเรื่องเขาเรียกว่าเป็นดวงจันทร์โครุสุริยาฮะจันทร์ครุนะฮะครุหรือครูนะครับสุริยาก็คือดาวอาทิตย์นะฮะเพราะฉะนั้นดาวจันทร์ดาว พฤหัสแล้วก็ดาวอาทิตย์นะครับโคจรอยู่แกนธาตุนะครับ ทางหลายแหล่ฟังแล้ว ท่านที่ไม่ได้เรียนก็อาจจะงงนะครับแต่ก็บอกให้ฟังว่าวันนี้วันที่แรงครับทำอะไรในวันนี้ครับถ้าทำดีๆนี่มันจะดีมากนะฮะแต่ถ้าทำอะไรที่ไม่ดีเนี่ยโอ้โหมันจะแรงแล้วก็แรงมากนะครับ ถือว่าเป็นวันที่แล้วก็ก่อนมีเลิกครับเดี๋ยวก่อนนะฮะมีฤกษ์งามยามดีนะฮะ วันนี้ฤกษ์ที่เกี่ยวข้องกับการขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับศาสนาครับเพราะว่ามันเป็นวันที่ มันมีก็เรียกว่าสมโนฤกษ์ฮะสมโนสมณะนะครับคือพระสงฆ์นะครับ สมโนฤกษ์นะฮะเพราะฉะนั้นทำกิจกรรมกิจการนะฮะที่เกี่ยวกับศาสนาดีเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีเกี่ยวข้องกับเรื่องของธรรมะนะครับดีนะครับอะไรเรื่องราวแบบนี้นะครับแล้วก็เรื่องของการไหว้พระขอพรอธิษฐานจิตนะครับก็ประมาณนี้นะครับโอเคนะแล้วก็นะครับในวันนี้นะครับโอ้เดี๋ยวผมจะลืมนะครับเพราะว่าตั้งทีไร ก็ลืมทุกทีนะครับ หลายครั้งแล้ว นี่ใครที่รู้จักคนเกิดในวันที่ต่างๆครับไม่ใช่วันที่8อย่างเดียวนะครับผมเอามายกตัวอย่างนะครับเพราะว่ามันมีทุกวันนะครับ ตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่31นะครับผมพูดแบบละเอียดเลยนะฮะเพราะว่าเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาก็อาจจะไม่เคยได้ดูก็มีนะครับเพราะฉะนั้นผมทำอยู่ในไว้อยู่ใน playlist นะครับครบ31วันเลยนะฮะคุณจะรู้นิสัยใจคอของเรา ของคนรอบตัวเราใครที่เรารู้วันเกิดเขานะครับคุณไปเปิดได้เลย นะฮะ เชื่อว่าอย่างน้อยครึ่งหรือว่าข้อนะฮะ จะมีนิสัยใจคอนะครับของเขาแบบค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับเนี่ย ก็เขียนนะครับดวงชะตาคนเกิดวันที่เท่าไหร่กันนะฮะ ดูได้ทั้งตัวเราแฟนเพื่อนนะครับเนี่ยหน้าปกสีแดงๆนี่นะฮะไม่มีหน้าผมนะครับ แล้วก็เนี่ยหน้าก็มีทุกๆวันนะครับวันทุกๆวันแต่วันที่1ถึงวันที่31นะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าคนที่รู้จักนะฮะเขามีนิสัยใจคอแบบใดครับนี่ ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันที่ต่างๆเนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นะครับในวันนี้เรื่องของเลขและสีมงคลครับมีดังนี้ฮะ ไม่ลืมนะครับไม่ลืมนะ เลขแรกครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะครับคือเลข1นะครับเลขต่อมาครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ดีพิเศษคือเลข5นะครับเลข1นะฮะเลข5นะครับต่อมาครับคือเลข8นะครับ แล้วก็เลขสุดท้ายนะครับที่ใช้ได้ดีคือเลข9นะครับแล้วก็เลขที่วันนี้เลี่ยงๆนะครับหรือว่ามักไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับคือเลข3นะฮะ แล้วก็สีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้ครับสีแรกครับที่ใช้ได้ดีครับคือสีแดงนะครับสีต่อมาครับที่ใช้ได้ดีคือสีขาวนะฮะ แล้วก็สีต่อมาครับคือสีดำนะครับแล้วก็สีสุดท้ายครับที่ใช้ได้ดีคือสีฟ้านะครับส่วนสีที่ วันนี้ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่หรือว่าเลี่ยงๆนะครับคือสีชมพูนะครับ สีเดียวนะครับโอเคนะ แล้วก็นะครับในช่วงนี้ที่บอกว่าเป็นวันที่แรงนะครับทำอะไรก็ตามวันนี้ก็ระแวดระวังระมัดระวังนะครับอย่าทำอะไรที่ไม่โอเคนะครับทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรเนี่ยหรือใครที่ทำอะไรที่ ผิดหรือว่าซิกแซกทำอะไรที่คดโกงทำอะไรที่ไม่ถูกต้องนะครับมันมีเกณฑ์ที่อนาคตจะถูกจับได้นะครับหรือว่ามีเกณฑ์ที่อนาคตเรื่องจะแดงความจะแดงนะครับฉะนั้นวันนี้พยายามทำในสิ่งที่ถูกต้องเอาไว้นะครับในทุกเรื่องนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรัก เรื่องการทำงานตัวเลขบัญชีอะไรก็ตามนะฮะก็พยายามซื่อตรงซื่อสัตย์นะฮะหรือว่าถ้าใครที่จะคุยเรื่องผลประโยชน์นะครับก็เอาแบบสมน้ำสมเนื้อนะครับไม่ไปคดโกงเขาไม่ไปเอาเปรียบเขาเกินอะไรเงี้ยนะครับมันเป็นวันที่เหมาะนะฮะกับการทำสิ่งดีๆนะฮะแล้วมันจะดีมากแต่ถ้าวันนี้ ใครทำสิ่งที่ไม่ดีนะใครทำสิ่งไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรนะ มันจะเรื่องมันจะแดงหรือว่ามันจะมีปัญหาตามมาที่หลังนะครับแบบรุนแรงนะฮะหรือง่ายๆคือดวงจะซวยในภายภาคหน้านะฮะในสิ่งที่ทำ วันนี้นะครับผลที่ทำของวันนี้มันจะไปมีเหตุ ให้เกิดเรื่องราวหรือว่าย้อนสะท้อนกลับนะครับทำให้ในภายภาคหน้านะครับผลที่ทำวันนี้มันจะทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะครับโอเคนะจะได้เข้าใจครับ แล้วก็นะฮะนี่ผมอ่านนะฮะใครที่ อ่านพวกเศรษฐกิจนะครับมันเจอเรื่องนึงนะครับมันก็เป็นเรื่องตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะฮะผมไม่ได้เอามาพูดนะฮะ คือเรื่องของ รถนะครับที่จะถูกยึด ใครอาจจะเคยได้ยินนะฮะเขาคาดการณ์ว่าปีนี้ รถจะถูกยึดประมาณ1ล้านคันนะครับเยอะนะเพื่อว่าเยอะไหม1ล้านคันนะครับก็ประชากรเรามี70ล้านคนนะฮะก็แปลว่า ยกตัวอย่างสมมติว่าทุกคนมีรถนะครับ ก็กลายเป็นว่า 70 คนนะฮะเดินมาเนี่ยต้องมีคนถูกยึดรถ1คันนะฮะเพราะวัน70 ล้านคนนะครับแล้วก็1ล้านคนที่ถูกยึดประมาณนี้นะครับนี่คือผมยกตัวอย่างผมว่าเยอะมากนะฮะ แล้วถ้าเรามองนะครับมองสะท้อนย้อนอีกนะฮะมันในบ้านนะครับหรือคอนโดหรืออาคารนะฮะที่จะถูกยึดก็มีอีกนะครับไม่ใช่แค่รถอย่างนะครับมันมีเรื่องบ้านด้วยนะครับบางคน มีบ้านมีรถนะครับแต่ว่ารถไม่ถูกยึดแต่บ้านถูกยึดก็มีเพราะว่าเหมือนกับว่าเป็นคดีความเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้ว มันไม่มีเงินนะครับหรือว่าไม่มีเงินไปชำระนะครับมันก็ทำให้เรื่องมันจะแดงมาแดงแล้วก็มาถูกยึดในปีนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับหรือว่าปีนี้คนถูกเรื่องของการยึดบ้านนะครับก็จำนวนก็ไม่น้อยนะฮะแปลว่าอะไรนะฮะแปลว่าถ้าเราลองนึกถึงนะครับจำนวน คนที่อยู่ในบ้านหลังหนึ่งนะฮะ เราก็ตีไปสัก3คนนะฮะพ่อแม่ลูกนะเอาง่ายๆครับเพราะบางบ้านอาจจะเยอะกว่านั้นหรือบางบ้านอาจจะน้อยกว่านั้นแล้วก็ตีให้นะฮะบ้านละ3คนนะครับ ที่มีบ้าน หรือว่ามีรถด้วยนะฮะแปลว่าอะไรแปลว่า บ้านหนึ่งเนี่ยถ้าถูกยึดรถนะครับหรือถูกยึดบ้านเนี่ย คนในบ้านต้องเดือดร้อนนะครับอย่างน้อยก็3คนนะฮะแปลว่าถ้าใครสมมติเราถึงนึกถึงรถนะฮะ บ้านหนึ่งมีรถ1คันนะฮะ แล้วบ้านนั้นมีคน3คนนึกออกไหมฮะก็แปลว่ารถ1ล้านคันนะครับที่ จะถูกยึดต้องมีคนอย่างน้อยในบ้าน3คนนะฮะก็แปลว่า3ล้านคนนะครับเนาะจะต้องเดือดร้อนใน สภาพคล่องทางการเงินถูกไหมครับเพราะว่า มันไม่มีเงินส่งรถเนี่ยแปลว่าสภาพคล่องเรื่องของการกินอยู่หลับนอนมันต้องลำบากในระดับหนึ่งเนาะไม่ใช่ว่าโหสุขสบายรถยึดก็ยึดไปแต่ฉันก็ยังสุขสบายมันก็น้อยมันก็สวนทางกันนะ ฮะแปลว่าเศรษฐกิจน่ากลัวถูกไหมครับถ้าเรามองในมุมนี้นะเพราะฉะนั้นก็ผมก็จะเตือนเสมอครับว่าช่วงนะครับปีนี้โดยเฉพาะครึ่งปีหลังนะฮะระมัดระวังเรื่องของเงินนะฮะในเรื่องของการเก็บเงินในรูปแบบต่างๆนะฮะแล้วก็ผมพูดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะฮะว่าพยายาม ปิดหนี้สินนะฮะถ้าใครที่มีโอกาสปิดหนี้สินได้ก็รีบปิดนะครับในปีนี้ก็ยังพูดเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวปีหน้านะฮะก็เอาเรื่องอีกนะฉะนั้น เราก็ อาจจะหาวิธีนะครับจะหาวิธีประนอมหนี้ปิดหนี้สินหรือว่าจะรีไฟแนนซ์หรือก็ตามนะครับคุณลองมองดูดีๆนะฮะลองศึกษาถ้าเราศึกษาเองไม่ได้แล้วก็ลองดูนะฮะว่าทำไม เพื่อนเราหรือคนรู้จักเรานะครับที่ไหนเขาพอจะมีความเชี่ยวชาญนะครับในเรื่องของ การผ่อนในแต่ละเดือนที่มันสบายหรือคล่องตัวขึ้นนะครับคุณจะรีไฟแนนซ์หรืออะไรก็ตามครับมันมีวิธีหลากหลายนะฮะนี่คือสิ่งที่แนะนำนะครับผมก็แนะนำเน้นหนักๆเลยคือเรื่องเงินทองนะครับจากนี้ไปแล้วผมก็จะมา เล่าแทรกๆไปเสมอนะครับไม่ใช่ว่าเราจะลำบากกันทั้ง70ล้านคนนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีคนนะครับในจำนวนใหญ่ๆจำนวนหนึ่งนะครับที่กำลังจะเหนื่อยกำลังจะลำบากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ใช่เราก็ต้องห่วงคนรอบข้างเราฉะนั้น ถ้าเป็นเราเราก็ยิ่งเหนื่อยใหญ่ฉะนั้นก็หาวิธีเนาะในการหารายได้พิเศษได้ก็ควรหาเพิ่มศักยภาพตัวเองในเรื่องการงานให้มีเงินทองเพิ่มขึ้นก็ดีแล้วก็อย่าฟุ่มเฟือยนะฮะอันนี้ผมก็พูดเสมอแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องใช้นะครับก็เบรกไว้ก่อนนะฮะเงินทองมันไม่เน่านะครับเก็บไว้นานๆได้นะฮะอย่าเพิ่งรีบหมุนและใช้เวียนนะครับโอเคนะหลักๆก็คงนะครับมาเล่ามาเตือนมาแทรกกันดูนะครับเพราะว่าเห็นตัวเลขของรถเรื่องของบ้านเลยฮะเราไม่ได้แค่เห็นแค่1ล้านคันที่เดือดร้อนแต่เราเห็นคนในบ้านถึง3คนหรือ3ล้านคนที่ จะเดือดร้อนนะครับโอเคนะขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับอย่างไรเสียก็ดูแลเรื่องเงินทองกันดีๆนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาดูดวงในแต่ละเรื่องว่าโอเคนะเรื่องเงินในช่วงไหนดีช่วงไหนไม่ดีช่วงไหนต้องระวังช่วงไหนที่โอเคผ่อนคลายได้ช่วงไหนจะลุยในเรื่องของการเงินได้ในแต่ละราศี แล้วก็ดูนะครับในแต่ละวันได้แล้วก็ในดวงรายเดือนก็มีนะครับโอเค พอแล้วครับขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันนะครับแล้วก็เราดูดวงนะครับกันต่อขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา เจอกันทุกวันนะ ดูดวงครับ ชาวราศีมังกรกุมมีนครับเริ่มที่มังกรนะครับวันนี้มังกรนะครับมีพลังนะครับใครที่แบบตั้งใจทำสิ่งใดก็ตามครับดวงจะสำเร็จนะฮะ ดาวหลายดวงวันนี้โคจรเล็งคนราศีมังกรนะครับมันก็ให้โชคให้ลาภในเรื่องของคำพูดวาจาต่อรองสิ่งใดสำเร็จการยื่นเอกสารการยื่นหนังสือนะฮะ หรือการวางแผนนะครับ ช่วงนี้มันจะมี แผนที่มันพลิกไปพลิกมานะครับก็ทำใจนิดนึงนะฮะว่าอาจจะต้องเปลี่ยนแผน เฉพาะหน้าเป็นวันๆไปนะครับเพราะว่า มุมดาวมันไม่ได้แบบราบรื่นวางแผนเมื่อสัปดาห์ก่อนหรือเดือนก่อนครับแล้วมันก็จะใช้ได้ทั้งวันทั้งตลอดเดือนไม่ครับ ดูแล้วนะครับคนราศีมังกรเนี่ยปรับเปลี่ยนแผนรายวันเลยนะไม่ใช่แค่รายสัปดาห์นะครับ แต่อย่างน้อยให้รู้ว่าโอเคช่วงนี้ถ้าคุณจะต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ แนวโน้มสำเร็จนะครับ นั่นแปลว่าถ้าคุณมีเรื่องให้ต้องคิดต้องการวางแผนหรือต้องตัดสินใจนะครับในเรื่องต่างๆแล้วเราลังเลนะฮะคุณก็บวกลบคูณหารนะครับก็คือลองคำนวณ ทำนู่นทำนี่แล้วก็สุดท้ายครับสิ่งที่คุณตัดสินใจมันมักจะเป็นสิ่งที่ ถูกต้องหรือดีที่สุดในสถานการณ์แบบนี้เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นโอเคผมก็เลยว่าให้ลุยเต็มที่นะงานยังไปได้อยู่นะครับที่ต้องระมัดระวังครับในช่วงนี้คือความอึดอัดใจเรื่องของการงานคุณจะกังวลในเรื่องของคนนะครับ ปัญหาคือไม่ใช่เรื่องงานปัญหาคือคน คนสร้างปัญหาให้กับเราแล้วก็ คุยไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับบางทีสั่งการสั่งงานสั่งอย่างได้อย่างอะไรแบบนี้ฮะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของการสื่อสารคุยให้ชัดเจนมีลายลักษณ์อักษรหรือว่า พยายาม ทบทวนนะครับว่าคุยตกลงเข้าใจตรงกันไหมอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับถ้าเขาห่วงก็คือเรื่องของการสื่อสารนะฮะ แล้วก็ช่วงนี้งานจะขลุกนิดนึงครับมันจะต้องขลุกกับงาน แบบใช้เวลานานสักอย่างครับสมมติว่าคุณมีภาระหน้าที่การงานสักอย่างครับ คุณคิดว่าใช้เวลาสักครึ่งวันแท้จริงมันเป็นวันเลยนะ ฉะนั้นเลยเผื่อเวลาไว้ด้วยนะครับกิจกรรมอะไรที่ทำมันจะใช้เวลาเยอะกว่าปกตินะฮะ เราจะได้รู้ดวงล่วงหน้าหรืออาจจะเตรียมป้องกันล่วงหน้าหรือว่าอาจจะตัดไฟแต่ต้นลมนะครับมันก็ทำให้มันกระชับขึ้นกว่าเดิมนะฮะเผื่อเวลาให้มันเสร็จไวขึ้นก็จะดีนะครับต่อมาเรื่องของการเงินครับระยะนี้ค่าใช้จ่ายเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการซื้อของส่วนตัวเพื่อใช้ในการทำงานหรือเรื่องของการเข้าสังคมนะครับนัดหมายอะไรใครไว้นะครับมันก็ใช้เงินหมุนอยู่นี้เยอะหน่อยนะฮะแล้วก็ระยะนี้ครับใครที่ต้องคุยเจรจาเรื่องธุรกิจธุรกรรมหรือว่าค้าขายครับวันนี้ขายดีนะยังพอได้อยู่นะครับ แล้วก็เรื่องของ การเงินนะครับระยะนี้มันมีอย่างครับในช่วงนี้ถ้าคุณแบบเดือดร้อนไม่ค่อยสบายกายใจเรื่องเงินทองนะครับให้รู้ว่าเดี๋ยวท้ายที่สุดจะมีทางแก้ทางออกเสมอนะครับความรักครับทั้งโสดทั้งไม่โสดความรักดีนะ ช่วงนี้ยังพอเกื้อกูลกันแก้ปัญหาเรื่องของกันและกันได้ ช่วงนี้นะครับถ้าต้องกังวลก็คือเราจะห่วงแฟนนะครับแฟนมีเรื่องน่าห่วงนะครับห่วงนู่นห่วงนี่แฟนเป็นอะไรหรือเปล่าแฟนเครียดไปไหมแฟนทำไมช่วงนี้อารมณ์หงุดหงิดจังอะไรเงี้ยคือมันจะมีความกังวลแล้วก็เครื่องหมายคำถามว่ามันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรอย่างเงี้ยครับฉะนั้นช่วงนี้ให้กำลังใจกันเยอะๆแล้วก็อย่าเพิ่งไปหาคำตอบ แล้วอย่าเพิ่งไปตั้งคำถามช่วงนี้อยากให้กำลังใจกันเยอะๆก่อนแล้วก็เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับให้เขาสบายใจเราสบายใจนะครับในเรื่องที่เผชิญหน้านี้อยู่นะครับแล้วปัญหาเกิดจากอะไรทำไมแฟนเครียดอันนี้เอาไว้ก่อนไม่ต้องใส่ใจนะครับโอเคนะต่อมาฮะเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับในระยะนี้มีเป็นหวัดเจ็บคอระวังเรื่องของท้องผูกท้องเสียถ้าอยู่ในวัยสวครับช่วงนี้คันตามเนื้อตัวมีปัญหาเรื่องดวงตาสายตาแล้วก็หัวเข่ามีปัญหานะครับ ต่อมาคนราศีกุมนะฮะกิจกรรมครับคนราศีกุมเนี่ยมันเป็นช่วงที่ดวงดีนะใครที่แบบเดือดร้อนไม่ค่อยสบายกายใจหรือว่ามีความวิตกกังวลนะฮะอะไรก็ตามวันนี้มันก็มีทางแก้ทางออกเสมอนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะ มันจะเจอปัญหาแทบทุกเรื่องที่คุณทำก่อนแล้วค่อยเจอทางออกหรือว่าค่อยแก้ได้นะครับดาวหลายดวงนะครับวันนี้มารุมมาตุ้มนะครับ อยู่ตำแหน่งเรือนภพอริ แปลว่ามันต้องมีปัญหามาให้คุณแก้ แปลว่าสิ่งที่คุณทำตามปกติโดยที่ เหมือนมีความเคยชินนะฮะอยู่ๆมันก็มีฤทธิ์มีเดชหรือมีอะไรที่ต้องมาคอยจัดการแก้นะครับแบบปุบปับฉับพลันอยู่เสมอนะครับแล้วก็ระยะนี้ครับถ้าใครที่แบบเดือดร้อนนะครับไม่ค่อยสบายกายใจ มีตัวช่วยมีคนช่วยเหลือนะครับมีอะไรปรึกษาหรือกับคนที่คุณรักเคารพและศรัทธาได้นะครับ เขาก็ยังพอช่วยเหลือในเรื่องต่างๆนานาให้คุณได้นะ แล้วก็มีโอกาสในเรื่องของเงินทองนะครับถ้าใครที่ค้าขายขายดีนะฮะ หรืออย่างน้อยก็มีข่าวหรือมีสัญญาณดีๆเกี่ยวข้องการค้าขายแล้วกันนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ระวังลูกน้องบริวารเนี่ยนะครับถ้าคุณสั่งการสั่งงานใครโดยปกติของหน้าที่ของเรานะฮะ คนที่รับเรื่องรับงานเราในช่วงนี้เขาจะทำงานหลุดตกหล่นผิดพลาดได้ง่ายหรือทำแล้วมันล่าช้าไม่ได้ดั่งใจนะครับฉะนั้น1ใจเย็นๆได้ก็โอเคใจเย็นแต่2บางที มันใจเย็นไม่ได้เพราะมัน ต้อง เร่งรีบในโปรเจกต์นั้นนะฮะแล้วมาล่าช้าไม่ได้ฉะนั้นบางทีคุณต้องเลือกมือดีๆให้ทำหรือใช้ไปทำอะไรก็ตามหาคนที่ พอจะมีฝีมือที่สุดนะฮะ แล้วก็คอยตามเรื่องตามงานด้วยเพราะว่าถ้าเขาล่าช้าเราจะได้คอยจี้เขาหน่อยนะฮะคอยตามงานหน่อยนะครับแปลว่าช่วงนี้คุณจะเหนื่อยกับคน พอสมควรแต่ตัวเนื้องานเคลียร์ได้จัดการได้อยู่นะครับต่อมาเรื่องของความรักนะครับระยะนี้คนที่โสดเนี่ยช่วงนี้มีเสน่ห์มากนะคุยกับใคร ก็มีโอกาสสานต่อความสัมพันธ์อยู่แต่ถ้าไม่มีคุยเรียกว่าไม่คุยกับใครเลยนะฮะ มันมีนะกลุ่มแบบ ชาตินี้ฉันไม่มีแฟนแล้วนะฮะเพราะว่าเธอทำให้ฉันเจ็บอะไรก็ว่ากันไปนะครับโอเคช่วงนี้ก็จะเงียบกริบเลยนะถ้าใครที่โสดแบบไม่อยากมีคู่ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครมาหรือเปล่าไม่มีฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วนะครับช่วงนี้ดาวความรักก็ต้องระวังหน่อยเพราะว่าดาวคู่ครองคนรักโคจรเป็นอรินะครับ ฉะนั้นมันก็จะมีปัญหาเรื่องส่วนตัวมีปัญหาเรื่องที่คุยแล้วไม่เข้าใจไม่ตรงกันหรือว่ามีปัญหาอะไรที่แบบโอ้ คุยแล้วลำบากใจนะครับช่วงนี้คุยเรื่องสบายๆต่อกันหน่อยแล้วก็พยายามอย่าคาดหวังนะครับว่าแฟนต้องทำนู่นทำนี่หรือว่าแฟนต้องช่วยเหลือต้องดูแลต้องแก้ปัญหาแล้วต้องพูดดีๆกับฉันนะอะไรครับไม่ต้องสนใจครับ ช่วงนี้อัตตาหิอัตโนนาโถท่องคำเดียวนะฮะเป็นที่พึ่งตัวเองแล้วกันเขาดีก็ดีนะฮะเขาหงุดหงิดก็เดี๋ยวให้กำลังใจไปนะครับพยายามอย่างนี้นะมากกว่านะคือห้ามทะเลาะกันง่ายๆอย่างนี้นะครับ โอเคเนาะต่อมาครับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับ ปวดหัวนะครับวิงเวียนศีรษะ แล้วก็จุกเสียดแน่นท้องร่างกายไม่ค่อยสบายไม่สบายตัว ผมห่วงเรื่องของโควิดหรือว่าเรื่องของภูมิแพ้นะครับท่านที่อยู่ในวัยสวครับปวดขาปวดเข่านะครับแล้วก็มีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆนะครับดวงตาสายตาเริ่มมีปัญหาอีกแล้วนะครับระมัดระวังร่างกายด้วยเด้อต่อมาครับคนราศีมีนนะฮะ กิจกรรมครับราศีมีนครับวันนี้ก็มีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับผมมองว่าวันนี้ดาวหลายดวงโคจรอยู่ตำแหน่งเรือนภพปุตตะมันยังหมายถึงเรื่องของโปรเจกต์งานช่วงนี้เยอะเป็นพิเศษแล้วก็มันมีปัญหาเกี่ยวกับผู้ใหญ่หัวหน้านะครับจะเร่งงานนะครับคุณจะเจองานเร่งด่วนบ่อยมากครับดาวอาทิตย์โคจรนะครับอยู่ในเรือนภพปุตตะนะครับดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นอยู่ตำแหน่งนี้เขาเรียกเป็นพินทุบาทนะฮะมันหมายถึงระวังปัญหาเรื่องของผู้ใหญ่หัวหน้ามีปัญหาระวังลูกน้องบริวารที่เราสั่งการสั่งงานด้วยจะ เรียกว่าเข้าใจไม่ตรงกันเลยที่เราสั่งงานนะครับฉะนั้นคุณจะเจอปัญหาจุกจิก เยอะเป็นพิเศษนะฮะแล้วก็งานเร่งด่วนคุณจะรู้สึกว่า โอ้โหเหนื่อย ช่วงนี้ทำไมงานมันเหนื่อยสปีดงาน แล้วก็เวลาที่เหลือบางคนต้องส่งงานแล้วก็ต้องทำงาน หรือมีระยะเวลาที่ต้องส่งครับช่วงนี้คุณจะเครียดกับเรื่องคำว่าเวลานะครับเป็นพิเศษนะแต่เดี๋ยวก็เคลียร์ได้ไม่ต้องกลัวนะฮะผมก็ยังมองว่ามีนะเก่งนะครับในเรื่องของการแก้ปัญหามีนะเก่งในเรื่องของการปรับตัวเพราะฉะนั้น มีปัญหามาคุณก็จะหนักใจช่วงแรกแหละแต่เดี๋ยวก็เคลียร์แล้วก็จัดการกับปัญหาได้นะครับ โอเคนะต่อมาเรื่องของ การเงินนะครับไอ้แกนี้น่าสนใจ ดาวการเงินครับระยะเนี้ย มันยังอยู่ในตำแหน่งที่ มีค่าใช้จ่ายจุกจิกนะมันยังพอหมุนเงินไหวแต่ว่าอยากให้เตือนไว้ก่อนนะครับระวังเรื่องของการลงทุน มันมีโอกาสเสียมากกว่าได้ระวังเรื่องของการให้ใครกู้ยืมอันเนี้ยมีโอกาสที่จะเสียหนักกว่าได้เยอะเลยแล้วก็ช่วงนี้ถ้าทำธุรกิจธุรกรรมหรือซื้อข้าวของเครื่องใช้ ระวังเรื่องของที่มีตำหนิครับแปลว่าคุณต้องตรวจเช็คดีๆในของที่ซื้อ ในของที่ขาย แล้วก็ลูกน้องบริวารจะสร้างปัญหานะครับแปลว่าถ้าผมมองนะฮะวันนี้ปัญหาเยอะนะครับแต่มันเคลียร์ได้ทุกเรื่องแหละนะหรือผลผมดูผลสำเร็จเนี่ยว่าโอเคมันสำเร็จก็สบายใจละแต่ถ้ามองว่ากว่าจะสำเร็จเนี่ยมันง่ายไหมไม่ง่ายครับมันจะยุ่งยากวุ่นวายเหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวก็เคลียร์แล้วก็จัดการได้นะครับในท้ายที่สุดนะ แล้วก็ประการต่อมานะครับในเรื่องของ ถ้าใครที่แบบเรื่องความรักนะฮะระยะนี้ถ้าใครที่แบบโสดนะฮะ ช่วงนี้ดวงความรักเด่นนะ เขามาอีกแล้วนะฮะ ไม่ใช่มันมาอีกแล้วเขามาอีกแล้วนะฮะ แสดงว่ามันจะมีคนใหม่ๆเข้ามา หรือใครที่เข้ามาอยากคบหาอยากพบเจอหรือว่าอยากใกล้ชิดกับเรานะฮะช่วงนี้เขาก็จะมาอีกแล้วนะครับ ถ้าคุณโสดอยู่แล้วอยากจะมีคู่มีแฟนอยากจะมีคนคุยด้วยนะครับโอเคจังหวะนี้ก็เข้ามานะครับ โอเคต่อได้อยู่ผมกำลังนึกถึงว่าระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาด้วยคอยสแกนดีๆอย่าเพิ่งรีบแบบตกลงปรงใจไวเกินนะครับส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วนะฮะดาวความรักก็กลับมาเด่นเฉยเลยนะก็คือดาวคู่ครองคือดาวพุธนะครับโคจรมีทั้งดาวพระจันทร์ดาวอาทิตย์นะครับ spark คู่กันเลยก็ดาวพระเกตุด้วยนะครับฉะนั้นมันก็กลายเป็นว่าช่วงนี้ถ้าจะคาดหวังอะไรเกี่ยวข้องกับความรักดีนะครับต้องระวังคนใหม่ๆเข้ามาด้วยแล้วก็ระยะนี้ถ้าเอ่ยปากขอให้แฟนช่วยเหลือหรือทำอะไรก็ตามก็โอเคยังพอไหวอยู่นะครับเพียงแต่ว่า ระยะนี้ต่างคนต่างยุ่งๆแล้วก็เครียด ในภารกิจของตัวเอง มันก็อาจจะมีเอฟเฟกต์นะครับหรือว่ามีผลพวงที่คุยกันกลับมาบ้านนะฮะหรือว่าเจอกันแล้วคุยกันแข็งๆไว้หน่อยหรือคุยจืดๆคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องบ้างนะครับฉะนั้นช่วงนี้พยายามคุยเรื่องสบายๆใจและพยายามคุยเรื่องที่ มันไปต่อได้นะครับอย่าคุยเรื่องที่คุยแล้วมันไปต่อไม่ได้หรือว่าคุยแล้วทะเลาะเบาะแว้งกันไม่ได้นะครับช่วงนี้อย่าทะเลาะกันนะถ้าทะเลาะกันนี่บานปลายนะครับโอเคสุขภาพร่างกายนะครับระยะนี้มีอาการเหนื่อยง่ายเจ็บคอนะครับแล้วก็มีเวียนศีรษะท่านอยู่ในวัยสวครับอาการปวดหลังข้อบ่าไหล่ แล้วก็ระวังเรื่องของดวงตาสายตาจะมีปัญหานะครับโอเคนะ ต่อมาครับเรื่องของบทสรุปนะครับ โหราศีมังกรนะครับเสน่ห์มังกรนะครับเสื้อผ้า วันนี้เน้นสีเข้มๆนะครับโหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตากับปากครับกิจกรรมภารกิจครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีครับในการทำเรื่องสำคัญการแก้ปัญหาเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็การคุยเจรจาเรื่องสำคัญครับเพราะว่าดาวหลายดวงช่วงนี้มันส่งผล ในมุมบวกนะครับ ในสิ่งที่คุณทำนะฮะปัญหามีตามปกตินะจะบอกว่าโอเควันนี้ทุกอย่างดีไหมครับ ไอตัวผลน่ะดี แต่กว่าจะได้ผลนั้นจะเครียดแล้วก็มีเรื่องที่ต้องแก้ไขหน้างานปุบปับฉับพลันเสมอนะครับคุณต้องใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหาด่วนปุบปับฉับพลันในช่วงนี้เป็นพิเศษนะครับเราจะได้รู้ตัวล่วงหน้าไว้นะฮะ แล้วก็ประการต่อมาถ้าเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครจะสำเร็จครับยังได้อยู่นะฮะ แล้วก็ระยะนี้มีคนจับผิดนะระมัดระวังนิดหนึ่งคือบางทีเนาะ ทำงานแล้วก็เจอพวกแบบไม่ทำงานนะฮะจ้องอย่างนี้นะครับจ้องจับผิดชาวบ้านเขานะฮะระวังนิดนึงนะครับคุณจะเจอเรื่องราวแบบนี้บ่อยนะครับหรือว่ากำลังจะมาก็ได้นะครับ ปัญหาคือคนนะครับโอเคนะพอเข้าใจนะครับทีนี้ครับ ดูนิดนึงครับช่วงนี้นะถ้าเสน่ห์ครับช่วงนี้ครับคนมังกรนะฮะ คิดไม่ออกคิดอะไรไม่ออกเสื้อผ้าสีมงคลเนี่ยคุณท่องไว้เลยครับช่วงนี้ครับเสื้อผ้าสีมงคลนะฮะ แล้วก็ทำดวงตาให้มีพลังไว้นะครับรวมถึงใบหน้าให้แต่งอ่อนๆไว้ครับในช่วงนี้นะครับโอเค ต่อมาคนราศีกุมนะครับเสน่ห์กุมเสื้อผ้านะครับวันนี้เน้นทูโทน2สีเลย แล้วก็โหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้ดวงตาคิ้วทรงผมให้ดูสะอาดตานะแล้วก็ดวงตา เด่นอยู่แล้วนะฮะก็เติมพลังให้พิเศษให้หน่อยคืออาจจะเขียนตาหรือว่าทำให้ดูโดดเด่นบางคนใช้คอนแทคเลนส์หรือบางคนอาจจะใช้ขนตาปลอมแต่ว่าบางคนไม่ได้แต่งหน้าเลยก็ทำดวงตาให้มีพลังนะครับคอยส่องกระจกนิดนึงฉันจะต้องมีพลังนะครับทำดวงตาให้ มีพลังเนาะโอเคครับ นะดูต่ออีกอย่างครับในช่วงนี้มันมีดวงนะฮะระยะเนี้ยปัญหาอุปสรรคนะครับมันจะมีเข้ามารัวๆนะฮะเรื่องอะไรก็ไม่รู้ฮะวุ่นวายวุ่นวือช่วงนี้เยอะเป็นพิเศษแต่ก็จะเคลียร์ก็จัดการได้นะครับในท้ายที่สุดแต่ให้รู้ว่าช่วงวันนี้ครับไม่ค่อยง่ายนะครับมันจะมีอะไรที่ยากๆวุ่นวายแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเสมอ รวมถึงในช่วงนี้มันจะมีเหตุให้ต้องไปช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาให้กับคนอื่นด้วยนะครับ ช่วงนี้เอกสาร ใครทำงานเอกสาร ระวังหลุดหลงลืมนะครับโอเคนะระมัดระวังนะครับต่อมาครับชนราศี มีนฮะเสน่ห์มีนเสื้อผ้าครับวันนี้เน้น สีอ่อนๆนะครับแล้วก็โงเ่เฮงเด่นใบหน้าแต่งหน้าอ่อนๆนะครับทำดวงตาให้มีพลังไว้นะครับจุดเด่นมากในดวงตาแล้วก็ปากให้ดูสีโดดเด่นได้ครับกิจกรรมภารกิจครับจริงๆมันเข้ากันไหมนะถ้าตาเข้ม ปากเด่น แต่หน้าอ่อนๆ ไม่รู้นะฮะก็ว่ากันไปตามตำราว่าอย่างนี้นะครับฉะนั้นก็เอาตามนี้แล้วกันนะครับคุณลองไปตีโจทย์ดูนะครับ เพราะว่าคนแต่งหน้าเป็นเนี่ยเขาจะรู้เลยนะโอเคครับต่อมาครับเรื่องของกิจกรรมภารกิจนะวันนี้เป็นวันที่ดีครับในเรื่องของการจัดการเรื่องสำคัญสำคัญนะฮะมันจะวุ่นวายวุ่นวือเกี่ยวข้องกับลูกน้องบริวารหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็โปรเจกต์งานมันจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาแล้วก็ระยะนี้นะครับมีชื่อเสียงในสายงานที่เราทำอยู่นะฮะแล้วก็ช่วงนี้การเงินใช้เยอะมาก วันนี้เหนื่อยหน่อยนะครับ แล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับชีวิตคู่ครับช่วงนี้ระวังคนใหม่ๆเข้ามาเนาะแล้วก็ระวัง ใจเราอยู่ที่ก่อนจะ เหนื่อยกับงานแล้วมันจะไประบายกับแฟนหรือว่ามันจะไประบายกับคนในครอบครัวนะครับระมัดระวังเรื่องของคำพูดวาจาและอารมณ์ที่ใส่ไปทางครอบครัวด้วยนะครับแล้วก็ในช่วงนี้ครับมุมดาวถ้ามีเดือดร้อนนะครับจะมีคนช่วยเหลือนะครับโอเคนะจบครับขอบคุณที่ตามนะครับถ้าได้ฟังคลิปกลางคืนก็หลับฝันดีนะฮะส่วนที่ฟังวันรุ่งขึ้นขอให้มีสิ่งดีๆนะฮะเข้ามาในชีวิตแล้วก็ มีขวัญกำลังใจนะครับในการสู้กับทุกสิ่งที่เจอนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับพรุ่งนี้เจอกัน ผมรอที่นี่ที่เดิมตลอดเวลาครับสวัสดีครับ